ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เอ่อตุลได้ร่วมกิจกรรมขยะกำพร้าของที่กรมนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วก็จากที่ได้เข้าใจว่าขยะกำพร้าคืออะไรอะค่ะ เราก็เลยได้เอากิจกรรมเนี้ยไปสานต่อกับหมู่บ้านของตูนเอง เพราะว่าที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่หมู่บ้านมีการจัดงานปีใหม่ แล้วก็งานวันเด็กร่วมกัน คราวนี้งานเนี่ยมันมีการจัดเลี้ยงกินเลี้ยงสังสรรค์ใช่ไหมคะ เราก็คิดว่ามันจะต้องมีขยะเยอะมากเลย เราก็เลยเชิญชวนสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยมาแยกขยะกัน โดยแยกขยะเศษอาหารออกไปก่อน มีขยะรีไซเคิลได้ เช่นขวดน้ำเนี่ยเราก็แยกไป แต่ว่าไม่มีจานชามช้อนส้อมเนี่ยที่มันไปไหนไม่ได้ โชคดีมากที่ว่าเออเรามีขยะกำพร้านี่โครงการขยะกำพร้าที่เราจะสามารถจัดการขยะส่วนนี้เนี่ยนำไปล้างให้สะอาด แล้วก็มาฝากให้ เอ็น สิบห้า กับกรมความร่วมมือเนี่ยช่วยนำไปส่งตามที่ที่ถูกต้องของเขาอะค่ะทำให้ขยะที่เกิดขึ้นในงานของตูนน่ะไม่ต้องส่งต่อไปกทมเลย ก็เลยขอขอบคุณโครงการขยะกำพร้านะคะ ที่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยลดขยะที่จะนำไปสู่การถมที่นะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนให้ผู้สนใจนะคะ เริ่มแยกขยะกันที่บ้านค่ะ อันไหนไปรีไซเคิลได้เอาไปใช้ประโยชน์หมุนเวียนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าอันไหนไม่ได้เนี่ยนำมาร่วมโครงการขยะกำพร้าของเรานะคะ จะได้ไม่ต้องเอาขยะไปถมในที่ดินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังอยู่กับพี่ๆที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น partner สำคัญคู่ร่วมมือสำคัญของเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธปสกลตแล้วก็ เอ็น สิบห้า นะคะ อยากจะให้พี่ๆช่วยกันเล่านิดนึงอะค่ะว่าหลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับการทำงานที่หน่วยงานของตัวเองคะในเรื่องของการเอ่อบริหารจัดการขยะค่ะ
ค่ะ
เอาก็เอาเอ่อธปสก่อนดีกว่าเจ้าของสถานที่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ในธปสเรานะคะในการดูแลศูนย์ราชการของเราเนี่ย
ค่ะ
จากครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่มาร่วมกับกิจกรรมในของ TICA แล้วก็ เอ็น สิบห้า นะคะก็เราสังเกตได้ว่าปริมาณขยะเราเพิ่มมากขึ้นจาก
ค่ะ ใช่
หนึ่งรถหกล้อ
เนี่ย ใช่ค่ะสองรถหกล้อแล้วตอนนี้สองรถหกล้อจริงๆก็คือสามอะนะคะ
เป็นสองรถหกล้อ ทำไม่อั้นไว้
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะก็ปริมาณเราเพิ่มขึ้นก็แปลว่าเราได้รับความร่วมมือแล้วก็มีการคัดแยกที่ที่ถูกวิธีได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เอามากำจัดเป็น
อื ม
อาร์ ดีเอฟ
เชื้อเพลิง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในในครั้งต่อไปเนี่ยก็คาดหวังนะว่าเราจะมีปริมาณขยะที่มากขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวธปสเองเนี่ยก็อาจจะต้องกระจายในเรื่องของโครงการเข้าไปยังหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในศูนย์ราชการของเรานี่สี่สิบกว่าหน่วยงานนะคะเพื่อสร้างความร่วมมือในการให้ศูนย์ราชการเราเนี่ยเป็นศูนย์ราชการที่จริงๆก็อยากจะบอกว่าปลอดขยะเนาะแต่มันคงยากในในลำดับ
อู้ ค่ะ ค่ะ อืม
แรกๆ
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าอย่างน้อยให้เรามีการคัดแยกแล้วก็กำจัดอย่างถูกวิธีไม่ไป landfill ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าโครงการเราเนี่ยมีเป้าหมายและประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วทางขยะที่เป็นขยะอินทรีย์อะค่ะทางทางเราบริหารจัดการยังไงอะคะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงอินทรีย์เราจะมองถึงศูนย์อาหาร
อืม
ซึ่งศูนย์อาหารณปัจจุบันนะคะเราก็เข้าไปมีโครงการร่วมกับสถามูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยในการที่จะคัดแยกเศษอาหารแนวทางต่อไปเนี่ยของเราก็คือเราจะมีในเรื่องของเศษอาหารพวกนี้ค่ะเราจะทำเป็นปุ๋ย
อืม
ซึ่งอยู่ระหว่างโครงการนี้ค่ะกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงพื้นที่เพื่อนำเครื่องจักรมาลง
ค่ะโอ้
นะคะเพื่อทำปุ๋ยซึ่งก็น่าจะรองรับกับพื้นที่ศูนย์ราชการของเราก็คือประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลต่อวันค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะคะว่าต่อไปขยะอินทรีย์เราก็จะมีการจัดการอย่างถูกวิธีว่าเพราะตอนนี้ขยะที่เป็นขยะกำพร้าก็
ค่ะ ใช่
เอ็น สิบห้า
เลอะ
ก็มาช่วยจัดการให้แล้วนะคะทีนี้ก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญของเราคือกรตซึ่งก็มาร่วมกิจกรรมกับเราทุกๆครั้งเลยนะคะอยากให้พี่ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าได้มีการบริหารจัดการเรื่องขยะอะไรยังไงแล้วก็ทราบว่าทางกรตมีการบริหารจัดการขยะอินทรีย์ด้วย
อา
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ สำนักงาน กลต. น่ะ ตระหนักถึงสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเวลาเราทานอาหารกันนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งที่ในห้อง canteen ของเรานะคะ เราจะมี เอ่อ ในแต่ละชั้น work floor อะค่ะ เราจะทำเป็นกล่องพลาสติกเนี่ยค่ะ เก็บเศษอาหารทุกคนเอาอาหารมาทานใช่ไหมคะ ทานไม่หมดก็ต้องเอาเศษอาหารนั้นน่ะมาเขี่ย ๆ ๆ ใส่กล่องนี้ เราจะมีคุณแม่บ้านน่ะ เก็บแต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละชั้น แล้วลงไปข้างล่างไปที่เครื่องกับ เครื่องผลิตปุ๋ยของเราอะค่ะ ซึ่งเครื่องผลิตปุ๋ยเนี่ยก็ผลิตได้ต่อวันเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโล แต่พอดีพนักงาน กลต. ประมาณ พัน คน แต่ว่าเราเป็น เอ่อ องค์กร กลต. เนี่ยก็จะคำนึงถึงสภาพแวดล้อมรอบข้างด้วย ก็เลยเชิญชวนชุมชนด้านข้างอะค่ะ
ค่ะ
สามารถเอาขยะที่เป็นขยะอินทรีย์เนี่ยมาทิ้งที่เราได้ เราก็จะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ปริมาณขยะอินทรีย์ปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
ปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยที่เราได้ผลิตได้ทุกวัน ทุกวันเนี่ยค่ะ อันดับแรกคือเราเอาไปแจกผู้ที่มาติดต่องานค่ะ แล้วก็แจกผู้ที่มา visitor ที่มาประชุมค่ะ
ค่ะ
เราจะใส่ซองให้นะคะ แล้วก็มีบอกวิธีการใช้อย่างดีเลย แล้วก็ให้เขาเอากลับบ้าน
โห ค่ะ
ส่วนของเราเราก็ส่งเขตจตุจักร ซึ่งเป็น เพราะเราอาศัยอยู่ในเขตจตุจักร เราก็จะจัดส่งให้กับเขตจตุจักรเอาไปใส่ตามต้นไม้ทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการใส่ปุ๋ยก็ต้องดูด้วยว่า
อืม
เพราะปุ๋ยพวกนี้ผลิตออกมาเนี่ยมันเค็ม มันจะต้องใส่ปริมาณที่พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาไปผสมนะคะ
อ๋อ อืม นึกว่าผลิตปุ๊บก็ใส่หวานเลยเลย
โน่ไม่ ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เอาไม่ได้
มันเค็มค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีทั้งความมัน
ต้อง dilute
อ่ามันความเค็ม
ความเค็ม
แล้วก็ส่วนตัวผลิตภัณฑ์อื่นที่เป็นรีไซเคิลเนี่ยค่ะ เราก็จัดส่งไปที่ เอ็น สิบห้า นะคะ ส่วนกระดาษ กระดาษเนี่ยก็จะต้องแบ่งเป็นสองแบบ แบบหนึ่งอ่ะส่ง
ค่ะ
เอส ซี จี ที่เป็นพันธมิตรกับเราอะนะคะ
อืม
เพื่อให้เขาไปรีไซเคิลนะคะเขาก็จะ
ค่ะ
compensate กลับมาเป็นกระดาษกลับมาคืนมาให้เราเป็นรีม ๆ ว่ากี่โล
อ๋อ
กี่โลได้กี่รีม
อุ๊ยนี่เป็นอาคารสีเขียวจริงๆเนาะเป็นหน่วยงานสีเขียวจริงๆค่ะ
ใช่ๆ ขอบพระคุณค่ะ อันเนี้ยเป็นความตั้งใจของท่านเลขาเราเลยค่ะนะคะ แล้วก็หน่วยงานของเรา เราต้องนึกถึงพวกซาเล้งด้วยนะคะ
อืม
ซาเล้งไม่มีงานทำเนี่ย เขาไม่มีตังค์อะค่ะ เราก็ต้องนึกถึงซาเล้งด้วย บางครั้งเราก็ต้องแบ่ง แบ่งอะไรบ้างเนี่ยให้กับซาเล้งที่เขาต้องทำมาหากินประเภทเนี้ยค่ะ
ใช่
ซึ่งก็ต้องบอกว่า win-win ทุกฝ่าย ต้องพยายามบริหารจัดการให้ได้ทั้งหมดน่ะค่ะ
เก่งมากอะบริหารได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
ก็พยายามค่ะ ให้มัน
ค่ะ
ให้มันตรงอย่างงั้นน่ะค่ะ กระดาษ
เป็นตัวอย่างที่แบบต้องชื่นชมมากเลยนะคะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ที่แบบ ทางกลตแบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วไม่ใช่แค่แบบนึกอยากจะทำก็ทำ
อ๋อ ไม่ไม่ค่ะ
ลงไปดูถึงในเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆด้วยเลย
ค่ะแต่แรก ๆ อะค่ะ อย่า อย่าไปรู้สึกว่าจิตตกอะค่ะ
อย่าไปท้อ
หรือว่า
ใช่
อืม
มันอะไรไม่ไม่ต้อง
ๆไม่ได้รับความร่วมมือ
อาไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ต้องบอกเขาว่าเขาไม่ทำเราทำ
ค่ะ
เราทำแล้วเราค่อย ๆ ทำ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะรู้แล้วว่ามันมีประโยชน์แล้วก็
อืมถูก
ประโยชน์เนี้ยมันไม่ได้ประโยชน์สำหรับในองค์กรอย่างเดียวนะคะ มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ พวกเนี้ยค่ะ
เป็นประโยชน์กับลูกหลานเราในอนาคตเนาะจะว่าไปคือเราทำเพื่ออนาคตของเราเองนั่นแหละค่ะทีนี้ก็มาถึงคนสำคัญละ
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น สิบห้า ซึ่งทำมาห้าปี
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วแล้วก็
ต่อด็อกเตอร์แล้วตอนนี้ต่อต่อโทต่อโทอยู่
ต่อด็อกเตอร์ <laughs> ในขณะที่ห้าปีที่ผ่านมาแล้วก็กระแสของการที่มีส่วนร่วมที่มีภาคีสำคัญอะไรแบบเนี้ยทางทางพี่มองยังไงอะคะถึงถึงความการรักโลกของของคนในยุคปัจจุบันนี้
ก็เทรนด์การรักโลกก็เยอะขึ้น แล้วก็
ค่ะ
จำนวนประชากรหรือสมาชิกดูได้จากปริมาณขยะที่ส่งมาก็เยอะขึ้นนะ จากปีแรก
อืม
เจ็ดสิบห้า ตัน ปีที่สอง หนึ่งร้อยสิบห้า ตัน ปีที่สาม สามร้อยห้าสิบ
อืม
ปีที่แล้ว หกร้อยหนึ่ง ตัน
โอ้
อืม ประสบความสำเร็จ
หกร้อยหนึ่ง ตัน
แสดงว่าเรานี่สร้างขยะกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนอะไรบางอย่างจริงๆค่ะ
เยอะมาก ปีนี้ก็มีสถานที่ใหม่ๆร่วมเยอะ
ค่ะ
ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธปส
ใช่นี่
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอ่า
จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดนครปฐม
ค่ะ
แล้วก็มีเซ็นทรัลอีสต์วิลล์
ค่ะ
อ่าครับ
กระแสของการเรียกร้องให้ไปแบบต่างจังหวัดก็มีเยอะขึ้นเห็นมีที่จันทบุรีด้วย
เยอะ จันทบุรีก็ตอนนี้ก็จัดทุกเดือนแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แป่ลงร่างจากรถกระบะเป็นรถหกล้อแล้ว
ใช อ่าอยากให้พี่แบบเชิญชวนคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นค่ะค่ะ
คือจริงๆก็ไม่ต้องไปคิดถึง global warming นะคิดถึงแค่หน้าบ้านสะอาดอะไร
ค่ะ
แล้วเอามันไปใช้ อันนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เพราะว่าพลาสติกมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลา process เนี่ยนานมาก
อืม
แต่เราแค่ซื้อหมูปิ้ง มาถึงบ้านปุ๊บเราก็ทิ้งถุงหูหิ้วแล้ว มันมันจบชีวิตได้เร็วมาก
ค่ะ
มันน่าสงสาร
ใช่
มันควรจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่า เพราะว่ากว่ามันจะเกิดมา คือเราจ่ายเงินไปเราซื้อหมูปิ้งแต่บางทีมันมีต้นทุนแฝงแต่เราไม่ได้ใส่ใจ
อืม
แต่เวลาจะเราจะจ่ายค่าขยะปุ๊บเราใส่ใจว่าทำไมต้องฉันจ่ายฉันต้องจ่ายด้วยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
มันก็เลยเหลือบย้อนแย้งกัน
ค่ะอุ๊ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะที่ มีเขาเรียกว่าเอ่อภาคีเครือข่ายที่สำคัญเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันก็
มาเมาท์มอย
มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าแต่ละคนทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงที่จะทำให้คนมันมีส่วนร่วมในการเอ่อรักโลกมากยิ่งขึ้นอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือนานๆพี่สมบูรณ์ได้มาเยี่ยมมาเยียนเราสักทีเลยก็เลยต้องขอโอกาสในการสัมภาษณ์ที่พร้อม
มามาบ่อย
ๆ กันไปด้วยเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากเลย แล้วก็รวมทั้งธปสด้วย
ๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เจอกันครั้งต่อไปครั้งที่ สิบห้า นะคะ
มีนาคม
มีนาคม สามสิบ มีนาคมค่ะ
โอ้โฮ จำแม่น
ขอบคุณค่ะ